สวัสดีครับทุกคน วันนี้ทุกคนกันก็อยู่กันในเกม Craft Clever Sun ซึ่งเป็นเกม ที่สำรองมาจากเกม Minecraft ซึ่งตอนนี้ผมก็มี skin แล้ว นี่ไง <laughs> โอเค เนี่ย อืม เดี๋ยวเดี๋ยวจะให้ดูหน้าผมแบบชัดๆเลยอะอ่ะบนหลังคาบ้านเลยปะถูแวบอืม อ่ะไม่ใช่ดิ คลิกนี้ F สิบ setting อันนี้ เดวสัน นี่ไง นี่ไง อะไรวะเนี่ย โอเค โอเค มา โอเค ซึ่ง แม่ นี่ก็คือบ้านผมเองที่ว่าผมสร้างก็มีโต๊ะคราฟเต็มเลย แล้วมีห้องน้ำด้วย มีน้ำเนี่ย แต่บ้านผมไม่มีโถโถส้วมนะ ไม่มีจริง และนี่ก็เป็นห้องกินข้าวผมอยู่คนเดียวใช่ไหมผมก็ โอ้ลง นี่ก็เป็นแบบเป็นเตาเผานะแล้วก็เรื่องที่เป็นโต๊ะกินข้าวจริงๆมันก็ไม่ได้ช่วยหรอก นี่คือตู้เย็น อ่า ภูเก็ตตกแต่งประดับบาร์มีเฉยๆเหยียบดูเออไป แล้วผมว่าก็มีอยู่หลายชั้นมากผมมีชั้นใต้ดินด้วย นี่เฟียฟาร์มมะพร้าวแก้วมันไงนี่มีทีวีมีเนี่ยมีรูปเต็มเลยนี่แน่แน่โด เนี่ยมีห้องห้องนอนนอนแหละนอนเอาดิเออ โอเคไป นี่ก็เป็นแบบ เพียบแล้วมีอยู่ชั้นหนึ่งนะแล้วมันมีชั้นสุดท้ายคือบ้าผมว่าชั้นโคตรเยอะ แล้วผมก็เลี้ยงหมาด้วยอ่ะไม่ใช่ไม่ใช่คือผมมีคือผมมาทำทำนิ่งเลี้ยงเลี้ยงหมานี่ไง นี่ไงไอ้ไอ้ตอนที่มันมันต้นอ้อยอ่ะถ้าเขาก็อยู่ทางนี้เลยว้ายตกนะ โอเคนี่ก็ นี่ก็มีไอ้เขียวนะอ่า green baldi หมดแหละ เดี๋ยวนี้มันไง แล้วก็ห้องนี้ก็มีนะ มี blue Baldi กับ brown Baldi คือผมคือผมอากาศทำแอนิเมชันนะแบบ สี่คู่หูมีงานทำแล้วนี่ส่วนนี้ก็ red Baldi ซึ่งตอนเนี้ยส skin ของผม <laughs> คือซึ่งตอนเนี้ย skin ของผมอะจะเอาคือคือผมเอาเป็น red Baldi ใช่ไหม ใช่คือ skin ผมเอาเป็น red Baldi และผมอะประเด็นคืออะไรอะไรไหม ตัวปะ เห็นบอกด้วยว่าผมไม่ได้มันได้ดูดิหมู่บ้านเต็มแล้วก็โอ้โห ว้าว ทุกคนทุกคนเห็นนี่ไหมโกเลมเต็มเลยอะดูกี่ตัวเนี่ยหนึ่งสองอู้เต็มเลยไม่นับแล้วนี่ก็เป็นบ้านของโกเลมอืมเป็นบ้านแบบเห็นปะคือปกติอะถ้าใครเคยเล่น Minecraft อะทุกคนอะอาจจะ get ถ้าเราฆ่าโกเลมอะบางทีโกเลมเขาอาจจะให้ดอกป๊อปปี้มาอืมเนี่ย เห็นปะมันเข้ามาเต็มเลยเว้ย นี่ก็นี่ก็เป็นบ้านไม้อีกแบบนะอืมและมีดก็มีด เออ ขอโทษ นี่คือนี่เป็นรถไฟเหาะ หมุนอ่ะอะไรแล้วก็ไปด้านเป็นบ้านของนูบอีกหลังหนึ่งอ่ะเข้าไปดิเข้าไปเออเป็นไง ถ้าจะไม่เป็นเขาสร้างกันนี้ใช่ไหมสร้างสร้างไปก็ต้องขอขอโทษด้วยนะครับนี่ก็เป็นบ้านของนูบอีกตัวหนึ่ง นะ ขึ้นขึ้นไปตรงนี้ก็จะเป็นจักเซ่ โอเค นี่ก็เป็น อย่างวะนี่ โอเคคือทุกคนไม่ต้องสงสัยหรอกว่าเกมเนี่ยคือแบบว่าก๊อปก๊อปปี้เหมือนเกมอะไร ทุกคนดูห้อง กระสือ โอ้ my god แต่ว่าผมเดี๋ยวแต่ว่าผมไม่ได้สร้างชั้นใต้ดินกับประตูวาร์ปแล้วก็โอ้ ผมว่าสร้างไปมั่วๆแบบว่าให้มันแบบเออให้คนแบบเคยเห็นว่าเอ้ยไอ้นี่มันเกมอย่างนี้อ๋อเกมกระสือนี่หว่า โอเคผมไม่เล่นเกมนี้ครั้งแรกเลยเนี่ยเพราะว่าปกติผมไม่เคยอัดเลย นี่ก็เป็นบ้านเห็ด เป็นไง นี่ห้องนอนโว้อยากเฟี้ยวฟ้าวแม่ไม่ก็ขึ้นไปขึ้นไปเด้ขึ้นไป เออ โอเคคนก็ไปบายกับฉากนี้ด้วยกับเบลดเบลที่สุดเท่เอาไปชักผมผิดอีกแล้วอ้อ อะไรเนี่ย โอเคครับผมทุกคน บายบายครับผม บาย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 ครับ กดผิดอีก